สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวล่างแม่นๆนะครับเป็นสูตรลาวพัฒนานะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบางท่านเข้ามาดูแล้วไม่ทราบนะครับ ผมเลือกมาทั้งหมด4สูตรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่1ใช้หลัก10บนบวกหลักหน่วยบน8ครั้งนะครับบวก10ล่างบวก2คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก2สูตรที่2หลัก10บนบวกหลักหน่วยบน7ครั้งบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก6สูตรที่3หลัก10บนนะครับบวกหน่วยบน6ครั้งบวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับบวก4คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก2สูตรที่4หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบน6ครั้งนะครับบวกหลัก10ล่าง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก2ทั้ง4สูตรมีตัวเลข3ตัวเหมือนกัน มาดูย้อนหลังงวดแรกครับ ผมจะทำย้อนหลังให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก35นะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับ งวดแรกนะครับออก35นะครับ บวกกันได้แต้ม8นะครับนี่หลัก10เลข3บวกหลักหน่วยเลข5บวกกันได้8เข้า เลข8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 งวดแรกก็ เข้าเหมือนกัน ทั้ง4สูตรนะครับ เข้าที่แต้ม8งวดถัดมาออก74แต้ม1นะครับ ก็มีเลข1ก็มีเลข1เหมือนกันทั้ง4สูตรนะครับ งวดถัดมานะเลขท้าย2ตัวล่างออก49แต้ม3นะครับก็จะมีเลข3อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้ง4สูตรเลยนะครับเลข3เลข3เลข3งวดถัดมานะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก16นะครับ บวกกันได้7แต้ม7เข้าที่เลข7 1 2 3 4เข้าเหมือนกันทั้ง4สูตรนะครับ ก็ถูก มาดูงวดถัดมานะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก24บวกกันได้6แต้ม6นะครับ สูตรที่1ก็มีเลข6นะครับสูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4นะครับได้เลข6เหมือนกันหมด มาดูงวดล่าสุดนะครับเลขท้าย2ตัวล่างออก25นะครับลาวพัฒนานะครับแต้ม7นะครับเข้าเลข7 1 2 3 4นะครับทั้ง4สูตร มีเลข7เหมือนกันหมด นะครับ ย้อนหลังไป6งวด เข้าดีหมดนะครับแต่ในวันนี้ทั้ง4สูตรตัวเลขไม่ได้เหมือนกันนะครับ เอามาดูว่าสูตรที่1ได้เลขอะไรนะครับ เอาสูตรที่1ก็เอาผลรางวัล5 0 0 2 5ตั้งนะครับ สูตรแรกหลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยบน8ครั้งนะครับคูณ8บวกหลัก10ล่างและบวก2 0นะครับ0บวกกัน8ครั้งก็ได้0บวก2แล้วบวก2คงที่ เท่ากับ2บวก2ได้4นะครับได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก4บวก2ดังนั้น4บวก4ได้8 8บวก2ได้10คือ0ได้480สูตรที่1ได้4ได้8ได้0 480ก็คือตัวเลขที่ผมเขียนไว้บอกท่านผู้ชมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต้ม2ตัวล่างได้480นะครับนี่มาจากสูตรนี้นะครับมาจากสูตรนี้ แต่มันไม่ได้มีสูตรเดียวนะมันไม่ได้มีสูตรเดียวมาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็เอาผลรางวัล5 0 0 2 5ตั้ง เอาหลัก10บน1ครั้งหลักหน่วยบนเนี่ยบวกกัน7ครั้งแล้วบวกหลัก10ล่าง2ครั้ง สูตรนี้บวก1นะครับ ดังนั้นก็บวกตามนี้นะครับได้0 0บวกกัน7ครั้งมีค่าเท่ากับ0 2บวกกัน2ครั้งได้4สูตรนี้บวก1เท่ากับ4บวก1ได้5ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรก5บวก1บวก6ดังนั้น5บวก1ได้6 6บวก6ได้12 5 6 2สูตรนี้ได้5 6 5 6 2ตัวเลขไม่ได้เหมือนกันกับสูตรแรกเลยนะครับ ดังนั้นมันก็ตอบได้ยากว่าตัวไหนมันจะเข้านะครับ นี่ ไม่รู้สูตรไหนจะหลุดนะ มาดูสูตรที่3ก่อนนะครับ ตัวเลขมันไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับสูตรที่3ดังนั้นในผมเลือกผมก็เลือกไม่ถูกนะก็เลยเอามาให้ดูทั้งหมดนะครับ5 0 0 2 5เผื่อแต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ สูตรนี้หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยบนตรงนี้คูณกัน6ครั้งนะก็ไล่เรียงมานะ8 7 6นะครับ แล้วบวกหลัก10ล่างตรงนี้ 3 ครั้ง สูตรนี้บวก4บวก4คงที่ ดังนั้นจะได้0บวก0 2บวกกัน3ครั้ง2 3 6แล้วสูตรนี้จะบวก4บวก4คงที่เท่ากับ6บวก4ได้10ได้0ตัวแรกสูตรบวกทีละ2 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4ได้0 2 4นะสูตรที่3ได้0 0 2 4ไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะครับ นี่สูตรถ้าถามว่าสูตรที่3มันก็เหมือนกันเลข2นะครับในสูตรที่2แล้วก็เหมือนเลข0ในสูตรที่1เหมือนเลข4ในสูตรที่1มันไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีนะครับมาดูสูตรที่4ก่อนนะครับ สูตรที่4นะครับ ก็เอาผลรางวัล50025ตั้ง สูตรที่4หลักร้อยบน2ครั้งตรงนี้คูณ2นะครับแล้วบวก10บน1ครั้ง บวกหลักหน่วยบน6ครั้งตรงนี้คูณ6แล้วบวก10ล่างสูตรนี้ ดังนั้นก็บวกตามนี้2 5ได้10 5บวกกัน2ครั้งได้10บวก0บวก0บวก2เท่ากับ10บวก2ได้12ได้2เป็นตัวเด่นตัวแรก2สูตรนี้บวก4บวก2นะครับบวก4บวก2ดังนั้น2บวก4ได้6 6บวก2ได้8ได้2 6 8สูตรที่4ได้แล้วจะเอายังไงล่ะครับคราวนี้ตัวเลขมันก็เหมือนกัน บางอันก็เหมือนกันอยู่2ตัว นี่ผมจะไล่ให้ดูนะครับ ถ้าเอาตั้งแต่เลข4ตรงเนี้ย เลข4นะครับมีอยู่กี่สูตร1 2นะครับ4มีอยู่2สูตรเลข8ไล่มาทีละตัวให้ดูนะครับ เลข8ก็มี1มี2เลข8ก็มีอยู่2สูตรเลข0เลข0ก็มี1มี2เลข0ก็มีอยู่2สูตรนะครับเลข5 เลข5นี่มีอยู่สูตรเดียวนะครับเลข5มี1สูตรเลข6เลข6นี่มี1มี2เลข6มี2เลข2เลข2ก็มี1มี2มี3เลข2มี3สูตร เลข2หมดนะครับ0 2 4 6 8เลขที่เยอะที่สุด คือเลข2แต่ก็ไม่ได้รับประกันว่ามันจะมานะครับไม่รู้ตัวไหนหรือมันจะมาก็ไม่ทราบถ้าเลข2มา เราจะจับยังไงให้ไม่ได้2นะครับ จับยากเหมือนกัน <laughs> นะครับไม่รู้จะจับยังไงให้ไม่ได้2ถ้าเอาสูตรนี้มาจับสูตรนี้ มันก็ตอบได้ยากเนาะ66เหรอนะครับ แต่ถ้าในชุดสรุปของผม นะครับ04 04เนี่ยจะอยู่แต้ม4นะครับ04จะอยู่แต้มนี้นะครับนี่คือ04แต้ม4นะครับ ถ้า14ตรงนี้จะอยู่แต้ม5นี่เป็น14นะครับ จะอยู่แต้ม5ถ้า64ตรงนี้แต้ม0จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ใครจะจับนะครับมันจับได้หมดเลยนะครับตรงนี้มันจับได้หมด แต้ม6ก็15นะครับ15นะครับ แต้ม5นี่ก็มี05อีกนะครับ ตรงนี้มี05 04ก็ตรงนี้ก็มี13นี่นะครับ13 13ก็แต้ม4กับ04นะครับไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับ หรือ ใครชอบเบิ้ลตรงนี้แต้ม8ก็จะมี35 35 44นะครับมี35มี44อันนี้ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองเลยนะครับตอนนี้เราดูไม่ออกหรอกว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับ คืนนี้ ผลรางวัลออกเราถึงจะรู้นะครับสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดเนี่ย นะครับผมเองจะเลือกมาสูตรใดสูตรหนึ่งก็กลัวเลือกไม่ถูกตอนแรกก็จะเลือกสูตร480มานะ คือผมชอบสูตร480ตัวนี้ กับสูตร562นะครับ ตัวไหนเราจะเข้านะครับ จะแต้ม0จะแต้ม5แต้ม4ตัวไหนจะออกนะครับ มันย่อมมีสูตรที่เข้าอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ใคร จะเลือกถูกหรือเลือกไม่ถูกนะครับ04ก็สวยนะครับ ผมบอกว่า04ก็สวย14ก็สวยนะครับ หรือใครชอบ05 15ก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ออกนะครับ มันเลือกไม่ถูก ก็หวังว่าสูตรที่ผมลงให้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยแหละนะครับ อย่างน้อยๆเราก็มีสูตรเอาไว้คำนวณ ถ้าวันนี้นะครับผลรางวัลมันออกตัวไหนแล้วมีสูตรที่เข้างวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาสูตรนี้ไปคำนวณต่อ วิธีการคำนวณเราลงไว้ให้หมดแล้วนะครับ แม้แต่หลักสิบล่าง นะครับ หลักสิบล่าง มันก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะครับ ผมก็ดูแล้วก็ เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เลือกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีกทีนะครับ สูตรที่เป็น3ตัวที่เป็นหลักสิบล่างนี่ก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็มีหลายสูตรเหมือนกัน นะครับ ที่เด่นๆนะครับ มันก็จะมี 1มี0นี่แหละครับ มี1มี1มี0มี6ครับมันจะอยู่ในหลักสิบล่างนะครับ ไม่0ไม่1ก็6คำเตือนนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย นะครับ ตัวเลขมันจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับ ผมสูตรคำนวณที่ลงให้ก็เช่นกัน มันย่อมมีสูตรที่เข้ากับสูตรที่ไม่เข้าปะปนกันไป อยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอาเลยนะครับ นี่ผมเลือกมา4สูตรเลยนะครับ เอาในคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ